สวัสดีครับ หญ้าก็บ่ได้ตัดครับมื้อนี้ <sighs> บ่ได้เวียก หาย่างเก็บผักครับ บ่ได้การได้งานก็หาย่างเก็บผักตั๊วบัดนี้ ปลาดุกกินเหยื่อไปเนาะ ซังปลา เดี๋ยวสิมาเอาขึ้นไปเลี้ยงใหม่ครับ ไปหาย่างเก็บผักบัดนี้ หญ้าก็บ่ได้ตัด หั่น มีบ่น้อ อุ้ย บุกบุก เก็บ พอได้ไปผัด โอ้ย คนขี้คร้านเนาะครับ หากินง่ายจั่งซี้ล่ะ โอ้ย อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะ ไว้บ่เนาะ ไป เอาไว้ก่อน นี่ มื้อๆ ซั่น แล้วมาเอากับหน่วยนี้ตื่มกัน มีหรือเปล่า โอ้โห อีกสามสี่หมาก ไป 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 ไปข้างบน นี่หน่วยนึง ข้างหลังครับ เอ้ย โอ้ โอ้คุย เดี๋ยวมาถางออกไหม นี่มันยังเหยียบมันได้ <laughs> ต้นนี้ได้กินมาแม่นอยู่ 2-3 ปีแล้วเด้อครับ ออกให้กินอยู่ตลอด ห่าลางมื้อติดงานอยู่ก็ลืม บ่ได้เข้ามาเอา แก่เบิด นี่ครับ นี่ พุ่น ทันได้ออกครับ นี่สิ เอาไว้นี่ก่อนผ่อน เอาแต่พอมันเอาบ่ได้ พอมันงามๆ ถ่ายคลิปไปคลิปมา เสร็จโจรซะเนาะ ผู้รอจอบเพิ่น <laughs> โอ้ย ลงคลิป กลับมาหายส่ง บอกบ่ถืกเด้อเนาะพี่น้อง คันเขาสิมาเอาก็เลย สาม สี่ ห้า หก โอ้ย อีกสอง นี่สองหมากสามหมากอยู่ เอาไว้กินพรุ่งนี้ โอ้ ออกหลายอยู่เด้อครับ นี่ครับ นี่สิ ออกอยู่ตลอด กินนำบ่ทันนะครับ ปลูกไว้หลายต้น เก็บไปขาย พอได้ขาย เอาไปแค่นี้ก่อน ลวกจิ้มแจ่วซั่นวะ หวาน นี่ครับ ปลูกไว้แล้วก็ปล่อยไปเองบัดนี้ ได้กินอยู่บ่เซาบัดนี้ 2 ปีแล้ว เนี่ยต้นบักบวบต้นนี้ล่ะ ตอนแรกไฟไหม้มา ผมนึกว่าสิบ่เหลือ ตะกี้ปลูกไว้พุ่นเด้อครับ เห็นบ่ต้นแคพุ่น ปลูกมาฮอดนี่สองต้น เหลืออยู่ต้นนี้ต้นเดียวบัดนี้ ที่ตายก็บ่ตาย ยืนก็หมู่ส่งบัดนี้ ได้กินจนฮอดซุมื้อนี่ล่ะ 2 ปีแล้ว นี่ก็ม่วงอ้ายลาวครับ โอ้ย ปีนี้ดอกหลาย หมากก็ออกแต่หัวปี ออกลูกใหญ่แล้วบักม่วงก็เลย สะเดาครับ งามปีนี้ครับ สะเดา เก็บไปขายแล้วรอบหนึ่งของเรา เรามาหันเก็บไปขายแล้ว ขายดีอยู่เด้อครับ เห็นว่าอยู่แถวชลนี่ก็เลย อุ๊ย ตก โอ้ย สะเดานี่ขายดี มีหยังก็ปลูกไปซั่นล่ะครับ พอได้อยู่ได้กิน ลาวล่ะปลูกไว้ผู้แรก ปลูกหม่องนั้นหม่องนี้หำงาม ปลูกเล่นปลูกหัว ได้กินเสยบัดนี้ อันนี้ก็คอกไก่สามสายพันธุ์นี่ เขามาจองเอาไปหมดแล้ว หมดอีหลี บ่เหลือเลย เอามาไว้เทื่อละ 20 30 ตัวว่าซั่นว่า เขาก็มาถามซื้อเรื่อย หมดแล้วครับ อันนี้ขี้ไก่ครับ อันนี้ไว้ให้อาหารปลา บ่ได้แล้วดอก เอาครับ โอ้ ผุ้น ถิ่มเครื่องตัดหญ้าให้ผุ้น บ่ได้งานมื้อนี้ เดี๋ยวๆ เอาพักไว้ก่อน ย่างไปเก็บเครื่องตัดหญ้าก่อน <laughs> โอ้ย บ่ได้งานเนาะ อ่ะ สตาร์ทมึงดูเผื่อมันสตาร์ทติด สตาร์ทติดก็สิได้ใส่เลยแม่นบ่ พู้นครับ หม่องเก็บผักแคเมื่อกี้นี่ มากอกไว้ ไอ้เก็บไอ้หยังก็ บักบวบบ่ได้ นี่ครับ ไฟก็เดินเข้ามา อ้ายลาวเด้เดินไปนี่ ผมก็มาอยู่มาเฮ็ดเล่นนำลาวล่ะ จักม่วนบ่ม่วน หาลางมื้อฮอดเมียด่าพู้นแหล้ว <laughs> มาแล้วบ่อยากกลับบ้านเนาะ โอ้ ไฮ่นาเนาะครับ ธรรมชาติผู้ใดอยากกลับบ้านง่าย จั่งซี้แหล้ว มาก็ตัดหญ้า เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจั่งซี้ล่ะ เอ้า ลองมึงดูบัดนี้ มันติดบ่ มันให้จะแก๊กบ่ นะครับ ส่ำนี้เนาะซั่นครับ